อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
Love2020นะครับ วันนี้ดูดวงกับ
คุณอัดครับผม
ครับผม วันนี้นะครับเราจะมาดูดวงในราศีเมษนะครับ
ครับ
คือท่านที่เกิดในระหว่างวันที่
13 เมษาถึงวันที่ 14 พฤษภาครับ
ครับผม ก็ราศีเมษนะครับ เดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูดวงชะตากันนะครับ
ครับผม เชิญเลยครับ
ขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่นะครับ
ครับผม
กี่ใบครับอาจารย์วันนี้
เอา5ใบครับ
ครับ
สำหรับชาวราศีเมษนะครับ ระวังเรื่องเดียวนะครับสำหรับเดือนนี้นะ ก็หยุดเจ้าชู้นิดนึงแล้วกันครับ ง่ายๆเลยครับ
อ๋อ
ตรงๆเลยครับ
อันนี้คือเรื่องระวังหรือเรื่องเด่นครับอาจารย์
<laughs> ทั้งสองอย่างเลยครับ
อ๋อผมให้เป็นเรื่องเด่นดีกว่านะ
<laughs>
แสดงว่าเจ้าชู้แสดงว่าจะต้องมีหลายขบวนเข้ามาใช่ไหมฮะ
ก็เรียกง่ายๆคือปัญหาอาจจะมีรักสามเศร้าสี่เศร้านะครับ
อ๋อก็ต้องสับรางไม่ใช่ฮะก็ต้องจัดระเบียบตัวเองให้ดีนะครับเรามาระวังกันนะครับอย่าผิดนอกลู่นอกทางนะครับทีนี้เรื่องเด่นเรื่องดังเรื่องปังครับเรื่องต่อไปของชาวราศีเมษมีอะไรบ้างครับอาจารย์เดือนนี้
ครับ จริงๆเดือนนี้นะครับ โอกาสที่เขาจะต้อง เรียกอะไรได้ปรับตำแหน่งได้งาน
ครับ
นะครับมีสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ผมว่าเดือนนี้เขาควรที่จะไปทำบุญเยอะๆนะ เพราะว่า มันเหมือนกับ กำลังขาดบุญนะครับถ้าทำบุญแล้วมันจะส่งผลให้กับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เขาติดขัดอยู่มันจะไหลลื่นเลยนะครับ
ทีนี้เน้นได้ไหมฮะอาจารย์ว่าเป็นทำบุญด้านไหนดีครับ
ผมว่าน่าจะเป็นลักษณะของการต่อชีวิตสัตว์แล้วกันนะครับปล่อยนกปล่อยปลาครับต่อชีวิตโคกระบือนะครับโคโยตี้ไม่ต้องต่อนะครับ
อ๋อไปโคไม่ได้นะฮะ
ครับผม
ไปโคไม่ดีปล่อยโคดีนะครับแต่ต้องเป็นโคพระโคนะเป็นโค
ครับ โคกระบือฮะ
กระบือไม่ใช่เป็นโคโยตี้นะฮะโอเค
ครับผม
ทีนี้ถ้าเกิดทำบุญแล้วนะครับเรื่องงานจะดีใช่ไหมช่วยส่งเสริมเรื่องงานเรื่องต่างๆจะดี
ใช่ใช่ฮะ ครับผม
ทีนี้เราเจาะเป็นแต่ละอาชีพดีไหมฮะอาจารย์
ครับได้ฮะ
ก็คือถ้าเกิดเป็นรับราชการอยู่ครับอาจารย์
ก็โอกาสที่ช่วงนี้มัน กำลังช่วงวิ่งเต้น เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้า ฤดูโยกย้ายของเดือนตุลา นะครับ
ครับ
ก็มีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งเยอะนะครับชาวราศีเมษที่เป็นข้าราชการนะครับคงต้อง ออกกำลังนิดนึงนะครับแต่ถามว่าได้ไหมของท่านได้แน่ๆนะครับได้โยกย้ายไปในตำแหน่งที่ท่านต้องการด้วย
อ๋อ ก็แสดงว่าพูดง่ายคือช่วงนี้แคนดิเดตก็คือการคัดเลือกบุคคลเนี่ยชาวราศีเมษมีโอกาสมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเหมือนกับดวงเด่นของเขาจริงๆปีนี้ชาวราศีเมษดวงเด่นมากๆนะครับ
ถ้าอย่างนั้นก็คืออย่าลืมนะครับไปทำบุญเพิ่มที่บอกว่าปล่อยปลาเพื่อจะทำเสริมเรื่องการงานได้ด้วยนะครับทีนี้ครับอาจารย์ถ้าเกิดแล้วสำหรับคนที่เป็นพนักงานประจำล่ะครับทำงานประจำมนุษย์เงินเดือนนะครับ
ก็มนุษย์เงินเดือนคือมันก็เหมือนกับข้าราชการเหมือนกันนะครับก็อาจจะต้องเข้าหาเจ้านายบ่อยขึ้นมากขึ้นนิดนึงนะครับ โอกาสที่จะได้ตำแหน่งนะครับ
มีความรับผิดชอบมากขึ้นอย่างนี้ได้ไหมครับ
ใช่นะครับ
ก็เริ่มเข้าตานายแล้ว
ใช่ใช่
ทีนี้โอเคก็เริ่มที่จะมีเรื่องดีๆเข้ามาในเรื่องของการงานนะครับ แล้วในส่วนของความรักล่ะครับอาจารย์
อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นนะครับ คือลดความเจ้าชู้ลงหน่อยนึง
อ๋อ
มองผ่านๆบ้างครับอย่ามองแล้วปิ๊งไปทั่วนะครับ
อุบัติเหตุอะไรไม่มีเนาะ
ก็จริงๆไม่น่าห่วงเท่าไหร่นะครับ
ไม่น่าห่วงเท่าไหร่โอเคก็ทำบุญเพิ่มครับเชิญ
คือช่วงเนี้ย มันเข้าหน้าฝนขับรถขับลาระวังนิดนึงเท่านั้นนะครับ แต่มันไม่ใช่อุบัติเหตุที่หนักหนาสาหัสอะไรนะครับ
ครับ ต่อไปก็คือเจ้าของกิจการล่ะครับอาจารย์
เจ้าของกิจการนะครับโอกาสที่ จะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ นะครับหรือว่าจะมีสินค้าตัวใหม่เข้ามาให้ขายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันจะมีมาประมาณเนี้ยนะครับ
ก็คือจะเริ่มฟื้นตัวคือเริ่มหลังจากโควิ่ดแล้วเนี่ยเริ่มมีอะไรมีโปรเจกต์ใหม่ๆเริ่มคิดโปรเจกต์ใหม่ๆวางแผนใหม่ๆที่จะทำธุรกิจต่อไปได้เลยใช่ไหมครับ
ใช ครับผม ครับผมบอกตั้งแต่คลิปก่อนๆแล้วว่ากรกฎาฟ้าใสแน่นะครับอย่างเงี้ยมันบอกแล้วว่าเนี่ยเดือนของเขาเนี่ยมันจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆเข้ามาทำให้ธุรกิจเขาไหลลื่นยิ่งกว่านี้เลยนะครับ
โอ้อย่างนี้ก็คือเป็นเรื่องน่ายินดีสำหรับเราราศีเมษนะครับที่ว่าในท่านที่จะประกอบธุรกิจมีโปรเจกต์ใหม่ๆไว้เนี่ยก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะแล้วก็ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆฟ้าใสขึ้นมาแล้วนะครับฟ้าใสเปิดแล้วนะครับในส่วนของการทำบุญอาจารย์บอกว่าอยากจะให้ทำบุญเรื่องปล่อยชีวิตต่อชีวิตสัตว์ทีนี้มีอยากจะให้แบบทำอะไรเพิ่มเติมไหมครับอาจารย์เพื่อเสริมดวงชะตาให้ราศีเมษให้ปังมากขึ้น
ครับผม ใช่ฮะใช่ ครับผม ครับ จริงๆชาวราศีเมษนะครับถ้าท่านทำได้นะผมก็อยากให้กรรมฐานนะครับ บางท่านทำอยู่นะครับทำอยู่บ้างแล้วแต่ว่าก็อาจจะน้อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่มเลเวลให้มันมีเวลามากขึ้นนะครับอยู่กับกรรมฐานนะครับ
อย่างเช่นเคยทำวันละ5 นาที10 นาทีก็อาจจะทำเพิ่มเป็นครึ่งชั่วโมงอย่างนี้ดีไหมคะอาจารย์
ก็ ครับ ดีครับเป็นชั่วโมงได้เลยยิ่งดีใหญ่เลยครับ
ยิ่งดีนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆของคนที่เกิดราศีเมษนะครับในเดือนกรกฎาคมนี้ครับที่ว่าจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาในเรื่องของการงานการเงินความรัก แต่ความรักก็ต้องระมัดระวังนิดนึงอย่าให้มากเกินไปแล้วก็เสริมในด้านของการทำบุญต่อชีวิตปล่อยปลาปล่อยโคกระบือนะครับ
ครับ ครับผม
ก็จะทำให้ชีวิตดียิ่งขึ้นไปนะครับท้ายสุดนี้นะครับจะมีอะไรจะฝากสำหรับให้ราศีเมษอีกไหมครับ
ก็จริงๆเราชาวราศีเมษเรานี่นะครับถ้ารู้จักปล่อยวางแล้วก็ลดละนะครับดวงชะตาทางด้านความรักของคุณจะดีกว่านี้นะครับ
ครับผม
คือผมไม่ห่วงเรื่องอะไรเลยผมห่วงเรื่องความรักของชาวราศีเมษนะครับ
ก็ รักษาตัวประพฤติตัวอยู่ในศีลข้อ3ให้ดีให้มั่นคงนะครับ
ใช่ครับ
ก็สุดท้ายนี้ครับก็ฝากอยากจะฝากทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆให้เราด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ